I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลแล้วเริ่มต้นกันที่ ท้าชนหงส์แดงลือเรอัลมาดริดหมายตาจูดเบลลิงแฮมเสริมทัพปีหน้า มันมาอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องบักเรอัลมาดริดสื่อดังๆก็ถึงดุรายงานมาว่าเรอัลมาดริดนะครับทีมเจ้ายุโรปพร้อมท้าชนลิเวอร์พูลในการคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมมิดฟิลด์อนาคตไกลจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลคว้าตัวนักเตะไปเสริมทัพเพียงแค่สามคนเท่านั้นนั่นก็คือฟาบิโอ คาร์วัลโย ดาร์วิน นูนเยส และคาวิน รามซีย์ซึ่งคาดกันว่าทีมดังจากเมอร์ซีไซส์จะเสริมทัพนักเตะใหม่อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ว่ากันว่าเป้าหมายอันดับที่หนึ่งของทัพหงส์แดงในตลาดหน้าร้อนปีหน้าก็คือเบลลิงแฮมกองกลางดาวโจรของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ โดยล่าสุดนะครับเอลนาซิอองนาวซึ่งในสเปนรายงานมาว่าเรอัลมาดริดเป็นอีกหนึ่งทีมที่พร้อมเดินหน้าคว้าตัวกองกลางในวัย สิบเก้า ปีรายนี้มาร่วมทีมเช่นเดียวกันโดยในรายงานอ้างว่าคาร์โล อันเชลอตติกุนซือทัพลดบังโกสชื่นชอบฝีเท้าของจูดเบลลิงแฮมอยู่ไม่น้อยคาดการณ์ว่าต้นสกัดของนักเตะอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พร้อมปักป้ายขายเบลลิงแฮมในช่วงซัมเมอร์นี้ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรอย่างไรก็ตามก็มีทั้งลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริดต้องเจอกับคู่แข่งตัวฉกาจทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีและไบเยิร์นมิวนิกที่พร้อมล่าลายเซ็นนักเตะเช่นเดียวกันนะครับอุ้ยพ่อเป็นพี่น้องมีแต่เสือสิงกับทิ้งแรดครับพ่อเป็นพี่น้องฉะนั้นเป็นอย่างนี้นะฮะถ้าหาก จูดเบลลิงแฮมย้ายจริงๆในฤดูกาลหน้าเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าจูดเบลลิงแฮมนั้นมีใจให้สโมสรไหนนะครับ ถ้าหากมีใจให้กับลิเวอร์พูลค่าตัวก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับเพราะว่าลิเวอร์พูลของเราน่าจะยอมจ่ายนะครับเพราะว่านักเตะแห่งอนาคตเลยแหละครับเพราะว่ากองกลางของเราต้องเสริมทัพนะครับมันอยู่ที่ตัวจูดเบลลิงแฮมที่จะเลือกไปสู่ทีมไหนนะครับเตะเก่งกันจังสิครับเลือกได้อยู่แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ดาร์วิน นูเยสเปิดเผยทุกฝ่ายภายในทีมลิเวอร์พูลช่วยเรื่องในการปรับตัว แวดล้อมเป็นมิตรดาร์วิน นูเยสนะครับกองหน้าคนใหม่ของลิเวอร์พูลกล่าวว่าขอขอบคุณทุกคนภายในทีมที่ให้ความช่วยเหลือเขาเป็นอย่างดีจนทำให้ตนเริ่มต้นการปรับตัวเข้ากับทีมได้แล้ว ดาวเตะทีมชาติอุรุกวัยนะครับย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวที่หลายสื่อหลายเจ้าระบุอาจสูงถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทหากนับรวมกับเงื่อนไขทุกอย่างนะครับซึ่งนั่นทำให้หลายคนตั้งความคาดหวังกับเขาไว้สูงมากๆว่านี่จะเป็นฤดูกาลแรกของเขากับการเล่นให้กับหงส์แดงก็ตามที นูเยสเผยว่าพูดตามตรงเลยนะครับในช่วงสัปดาห์แรกๆนะผมประมาทสุดๆไปเลยขนาดจังหวะการผ่านบอลที่เข้าขั้นง่ายที่สุดของผมยังทำพลาดด้วยซ้ำในช่วงแรกๆการปรับตัวเข้ากับทีมมันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากสุดๆแต่พอผ่านไปสักพักพวกเขาทุกคนของลิเวอร์พูลก็ทำให้ผมรู้สึกสบายใจขึ้นผมได้คุยกับซาร่าซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยผมได้เยอะมากแถมยังคุยกับพวกนักเตะชาวบราซิล รวมไปถึงลุยส์ ดิอาซที่ถือเป็นหน้าใหม่ของที่นี่อีกด้วยมันเป็นเรื่องยากมากที่จะไม่รู้สึกกดดันอะไรเลยในการมาอยู่กับทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลและผมเองก็รู้สึกกดดันแบบที่ว่าผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปคุยกับผมหลายอย่างเขาคอยผลักดันให้ผมไปข้างหน้าอยู่เสมอเขาเชื่อมั่นในตัวผมและผมก็ตั้งเป้าที่จะตอบแทนความไว้เนื้อเชื่อใจผ่านการลงสนามให้ได้ เอ่อเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆนะครับก็นี่แหละครับนักเตะระดับโลกปรับตัวได้เมื่อไหร่จะยิงกระจายได้อย่างแน่นอนนะครับคอยดูแล้วกันนะฮะรับรองว่าฤดูกาลนี้เนี่ยตั้งเป้าเลยผมว่าเกินสิบห้าประตูได้อย่างแน่นอนนะครับสายเลือดใหม่ของ The Kop อนาคตรุ่งแน่นอนนะครับคนนี้แหละครับจะเข้ามาแทนที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้หมายเลขเก้าที่ดีที่สุดในโลกสำหรับตัวแอดมินเนี่ยจ้ะ มีแต่ประโยชน์อดีตแข้งลิเวอร์พูลอ้อนเก็บโรเบโตเฟอร์มิโนอยู่กับทีมต่อไปได้โปรดโมเซ่เอนริเก้นะครับอดีตกองหลังของหงส์แดงลิเวอร์พูลออกโรงแนะนำเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันให้เรียบต่อสัญญาฉบับใหม่กับโรเบโตเฟอร์มิโนแนวรุกมากประสบการณ์เอาไว้กับสโมสรต่อไปสตาร์ชาวบราซิเลียนครับเหลือสัญญาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์แค่ปีเดียวเท่านั้นและนักเตะก็มีข่าวผูกพันอย่างต่อเนื่องว่าเตรียมที่จะอำลาสโมสรในช่วงหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้คอร์ดิเรเดโลสปอร์ตสื่อชื่อดังในประเทศอิตาลีรายงานว่ายูเวนตุสกำลังที่จะได้เซ็นสัญญากับเฟอร์มิโนอย่างไรก็ตามนักเตะยืนกรานว่าไม่เคยสนใจที่จะอำลายอดทีมแห่งลุ่มแม่น้ำเมอร์ซีไซด์ เอ็นริเก้เชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะยื่นสัญญาฉบับใหม่พร้อมกับข้อเสนอจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ราว เจ็ดจุดเก้า ล้านบาทให้กับบ๊อบบี้ซึ่งเพิ่งจะลงสนามช่วยต้นสกัดคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผมหวังว่าเราจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาเพราะเขายังทุ่มเทให้กับสโมสรอย่างเต็มที่นักเตะทุกคนอยากอยู่และรักสโมสรที่มีผู้เล่นชั้นดีอยู่ในทีมเดียวกับคุณอดีตแบ็กซ้ายชาวสเปนระบุทิ้งท้าย คิดเห็นเหมือนกันนะครับต้องรั้งไว้นะฮะโรเบโตเฟอร์มิโนยังมีประโยชน์กับทีมลิเวอร์พูลมาก เอาด้วยเหมือนกันคาราจี้หงแดงห้ามปล่อยบ๊อบบี้ของตายในแดนหน้า จิมมี่คาร์เกอร์นักวิเคราะห์ของสกายสปอร์ตเน้นย้ำเลยนะฮะว่าลิเวอร์พูลห้ามขายโรเบโตเฟอร์มิโนกองหน้ามากประสบการณ์ในฤดูกาลนี้เพราะคือเสาหลักและประกันได้ว่าระบบจะสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นระหว่างรอให้ดาวินนูเยสปรับตัว เฟอร์มิโนครับถูกโยงกับยูเวนตุสว่าจะโดนขายทิ้งในราคา สิบเก้า ล้านปอนด์ แม้ผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปนะครับพยายามดับกระแสดังกล่าวแต่ทุกอย่างยังเกิดขึ้นก่อนตลาดปิดตัวลงสิ้นเดือนนี้ ล่าสุดนะครับจิมมี่กาลเกอร์หรือว่าคาร่าแสดงความเห็นต่อกรณีดังกล่าวทำนองดาวินนูเยสยังไม่พร้อมแบกเกมรุกให้กับหงส์แดงดังนั้นควรเก็บแข้งบราซิเลียนเอาไว้เป็นประโยชน์ระยะยาวต่อให้ต้องเสียออกไปแบบฟรีๆก็คุ้มแล้ว ผมไม่คิดว่าเป็นการเสี่ยงที่จะเสียเข้าไปแบบไม่ได้อะไรตอบแทนกลับมา เพราะส่วนตัววิเคราะห์เรื่องเฟอร์มิโนพอใจให้สัญญาฉบับปัจจุบันหมดลงเพื่อย้ายออกแบบไม่ต้องติดค้างจิมมี่ กาลาเกอร์กล่าวผ่านฟุตบอลเดลี่พอดแคสต์ เงิน สิบเก้า ล้านปอนด์หรือเก็บเขาไว้ใช้ต่อในฤดูกาลหน้าดีไหมเป็นผมผมจะเลือกอย่างหลังคือเก็บเฟอร์มิโนไว้เช่นเดียวกับสถานการณ์ที่ลิเวอร์พูลต้องเลือกแบบนั้นเพราะเขาไม่ต้องการให้ขุมกำลังขาดมือ คิดว่าเฟอร์มิโนยังคงมีบทบาทสำคัญฟังนะนูนเยสยังต้องการเวลาเพื่อปักหลักเขาเพิ่งมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมันไม่ใช่แค่เรื่องของความสามารถแต่นี่คือลีกที่แตกต่างออกไปดังนั้นความคิดเห็นของผมจึงมองว่าบ็อบบี้ยังมีประโยชน์มากๆสำหรับฤดูกาลที่จะมาถึงนี้คงได้ลงเป็นตัวจริงก่อนด้วยซ้ำใน สองถึงสาม เกมแรกๆของซีซั่นจินตนาการได้ว่าดาร์วิน นูเญซค่อยเปลี่ยนจากมานั่งสำรองกรณีเชื่อมโยงกับยูเวนตุสไม่แน่ใจเท่าไหร่ดังนั้นทีมลงทุนไปกับกองหน้าเยอะหากจำไม่ผิดพวกเขาเล่นระบบ สี่ สาม สาม และผมก็นึกภาพว่าบ๊อบบี้ยืนตัวริมเส้นไม่ออกหรือต้องไปนั่งเป็นตัวสำรองกระแสอาจจะมีมูลไม่ทราบเหมือนกันแต่หากผมมีอำนาจผมจะเก็บไว้ใช้เองที่ลิเวอร์พูล ตั้งแต่ที่โรเบโต เฟอร์มิโนย้ายจากฮอฟเฟนไฮม์เมื่อปี สองพันสิบห้า ทางเฟอร์มิโนเองลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบแปด นัดทำไปถึง เก้าสิบแปด ประตูและมีส่วนร่วมกับทุกแชมป์ที่ทีมทำได้ในยุคของเจอร์เก้นคล็อปนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สาม สิงหาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ